ขอโอกาสขออนุญาตเชิญชวนกัลยาณมิตรมากระทําจิตนึ่องด้วยการฟังไปด้วยกันนะครับเปิดธรรมที่ถูกปิดโดยพระอาจารย์เครื่องลิ์สติพโลวัดนาป่าพงอําเภอลำลูกกาคลองสิจังหวัดปทุมธานีครับผมเขาทําอะไรมาใส่ล้ายป้ายสีก็เฉยเหมือนพระศาสดาบอกนะสีมาระบายไอในอากาศสีติดอากาศไหม,ไม,มก็ไม่ติด ใครเขาจะใส่ลายป้ายสีเขาจะด่าทอว่าเราทําจิตให้เสมอกับดินให้เสมอกับน้ําคนเอาเท้ากระทืบดินเอาจอบมาขุดดินบ้วนน้าลายสายอุจจาระปัสสาวะรถใส่ดินดินก็เฉยคือยอมต้องนิ่งต้องนิ่งมากตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วเราต้องนิ่ง,งนิ่งทาจิตเสมอได้น้าใครเขาจะเอาของโศก,กโศกโรกทิ้งลงในน้ําน้ําก็ไม่อิหนาละอาใจน้ําก็นิ่งเฉยทีนี้จะนิ่งได้ต้องมีเครื่องอยู่ไงอยู่ไง อยู่ด้วยธรรมะคืออาณาปานสติก็ให้เรากลับมาทำอาณาปานเจริญให้มากทำให้มากนะเอาธรรมะเป็นเพื่อนนะเหมือนพระศาสดาตรัสเนี่ยนะพรหมามที่มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็ดา่ดาดา่ดาดา่าด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเออพรหมามญาติเคยมาไปมาบ้านพระรามามั้ยบอกเคยแล้วเคย พรามเคยเวลาญาติพี่น้องมาสู่บ้านเนี่ยเคยเอาข้าวเอาน้ำให้เขาบาข้างไหมก็บอกเคยแล้วถ้าญาติที่มาเยี่ยมพรามเนี่ยไม่ทานข้าวและน้ำที่พรามเอาไปให้เนี่ยข้าวและน้ำจะเป็นของใครพรามก็บอกว่าก็เป็นของเขาเหมือนเดิมพระศาสดาก็บอกว่าเนี่ยการด่าของพรามเนี่ยเป็นของพรามแต่ผู้เดียวนะเพราะว่าตถาคตไม่บริโภคล่วมนะ าไม่ไปบริโภคร่วมกับเขานะอกุศลก็าเป็นของเขาฝั่งเดียวเพราะเวลาคนเขาทําร้ายโยฤติอกุศลเนี่ยเขาต้องคิดก่อนเมื่อเวลาเขาคิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอกุศลกรรมบทสิทธิ์จิตของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในนรกกับเนริานเปรตบิสัยเป็นโทษที่เขาาดามิตรเขาทําอะไรมาใส่สาธุครับ